สวัสดีครับ ชาว GZ และเพื่อนๆทุกคน วันนี้มาพบกับผมอีกแล้ว Mank Smile กับเกม Blade and Soul Revolution นะครับอ่าวันนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการลงดันปู่กัน หรือในเกมคือท่าเรือเงาเลือดนะครับผมอ่าอันนี้ผมขออนุญาตลงแบบทั่วไปนะอ่าก็คือลงแบบฟ้านั่นเองธรรมดาไม่ได้ลงแบบวีรชน เพราะว่าจะได้ดู skill ให้ชัด ผมจะได้มีโอกาสหลบ skill หรือว่าอะไรได้ได้คล่องแล้วก็ได้บอก skill ด้วยเนาะ อ่าเดี๋ยวเราจะมาดูทีละตัวเลย บอสตัวแรกเนี่ยจะเป็นบอสราชสีห์อ่าซึ่งมันก็จะเหมือนคล้ายๆลิงนี่แหละไอตัวแดงๆอ่าถามว่ามี skill อะไรที่น่ากลัวบ้างบอสตัวแรกหรือเราต้องทำอะไรบ้างบอสตัวแรก อย่างแรกเลยไม่มีอะไรเลย เราวิ่งมาแล้วก็เคลียร์ลูกน้องตามตามในคลิปเลยนะเคลียร์ลูกน้องเสร็จปุ๊บแต่ความจริงยังไม่เสร็จหรอกถ้าเราเคลียร์ช้าบอสมันก็จะเกิดขึ้นมาก่อนดังนั้นพยายามเคลียร์ลูกน้องให้ไวที่สุดแล้วกันอ่าจะได้ไม่ต้องแบบชนกับบอสอ่าบอสตัวแรกเนี่ยสิ่งที่น่ากลัวมีอย่างเดียวเลยนะ เท่าที่ผมดูมานั่นก็คือคอปเตอร์ของมันคอปเตอร์ของมันเนี่ยถามว่ามันน่ากลัวยังไงคอปเตอร์ของมันเมื่อเราโดนไอ้คอปเตอร์มันโจมตีเนี่ยเราจะติดสถานะเกราะเกราะเขาเรียกว่าอะไรลดความเสียหายลดลดเกราะของเราอ่ะหรือจะเรียกว่าเจาะเกราะก็ได้แต่มันไม่เชิงเป็นเจาะเกราะเท่าไหร่เพราะมันไม่ใช่เป็นรูปเกราะแตกแต่มันคือลดลดพลังป้องกันเราลงอืมซึ่ง stack ละประมาณสามเปอร์ถ้าถ้าผมจำไม่ผิดนะมันคือ stack สามเปอร์รวมกันทั้งหมดห้า stack ก็คือทำให้เราติดสถานะทั้งหมด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นพลังโจมตีเราจะลดลงไปประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย ไม่ใช่พลังโจมตีพลังป้องกันขอโทษทีครับอ่าซึ่งมันจะทำให้เราโดนบอสเนี่ยโจมตีแรงขึ้นเรื่อยๆถ้าเราโดนติด stack ครบห้า stack นี้ยิ่งโอ้โหโดนฮิตนึงก็คือจุกเลยดังนั้นพยายามหลบดีๆสังเกตเมื่อกี้นะเห็นไหมคอปเตอร์มันจะมาเมื่อลงหลอดหนึ่งลงไปหนึ่งหลอดเลื่อนลงไปหนึ่งหลอดปุ๊บมันจะเรียกคอปเตอร์ออกมาสองตัวก่อนอ่าแล้วพอลงหลอดถัดไปมันก็จะเรียกคอปเตอร์ออกมาอีกสองตัวรวมกันเป็นสี่ตัวซึ่งมันจะเรียกประมาณสี่ตัวนี่แหละมันจะเรียกไม่เรียกเยอะกว่านี้ละอ่าดังนั้นให้เพื่อนๆพยายามตีบอสไปแล้วหลบไปดีๆส่วน skill อื่นไม่มีอะไรเลยแล้วก็หลบตามพื้นหลบตามที่มันจะยิงที่มันจะอะไรจะ dash หรือจะกด skill อมตะก็ได้หมดเลยอ่าจะมี skill พื้นส้มเมื่อกี้นี้ที่เป็นวงกลมที่มันจะมีสองฮิตเราก็หลบหนึ่งฮิตเราเดินออกก็ได้หรือจะหลบหนึ่งฮิตหรือใช้ skill อมตะต่อก็ได้เหมือนกันนอกนั้นคือการหลบคอปเตอร์ให้ได้อย่าชนอย่างเดียวเพราะว่าถึงแม้ว่าคุณจะพลังป้องกันเยอะมากจริงๆแค่โดน stat พวกนี้ไปเยอะๆเข้าไปคุณก็ตายได้เหมือนกันอ่าอันนี้ skill ส้มที่ผมพูดถึงฮิตแรกแล้วก็ฮิตที่สองประมาณนี้อืม อ่าแต่ว่าเพื่อนๆระวังมันจะมีคอปเตอร์ที่มันไม่ยอมบินไปแล้ว มันจะมาอยู่กับบอสเฉยๆเลยเพื่อรอให้เราไปโดนมัน อย่างเงี้ยอ่ะอย่างเงี้ยผมโดนมาละ เห็นไหมว่าผมมีสถานะเกาะสีแดงอยู่ข้างล่าง นั่นคือการทำให้ไอ้เกาะไอ้พลังป้องกันของผมเนี่ยลดลง นะ อ่าดังนั้นมาสับ stack เราห้า ห้าครั้งได้ที่อย่างที่ผมบอกซึ่งมันเยอะเลย อ่าซึ่งบอสตัวแรกมันจะมีประมาณนี้ ต่อมาบอสตัวที่สอง อืมวิธีการวิ่งนะ ถ้าสำหรับเพื่อนๆบางคนที่ไม่รู้นะ คนที่รู้แล้วก็ผ่านได้เลย ก็คือไม่ต้องตีลูกน้องนะตรงเนี้ย เรากระโดดเข้าทางขวาฟึบแบบตรงนี้ได้เลย ไม่จำเป็นจะต้องไปฝ่าลูกน้องหรือไล่ตีลูกน้อง โอเคนะ มาถึงบอสตัวที่สองกัน บอสตัวที่สองเนี่ยจะเป็นกิ้งก่านะ อืม กิ้งก่าตัวเขียวๆเนี่ย อ่า สิ่งที่ต้องระวังก็คือ พิษของมัน พิษของมันเนี่ยมันจะไม่ได้ให้เราโดน burn เรื่อยๆลงมาไปเรื่อยๆไม่ใช่ แต่พิษของมันเวลามันพ่นออกมาเนี่ย มันจะทำให้เราติด debuff ก็คือทำให้พลังโจมตีเราลดลงนะ ซึ่งมันจะ stack เราได้สองครั้งอ่ะ สังเกตไหมว่า ไอ้รูปที่มันเป็นเหมือนลูกไฟพุ่งลงมาที่ใต้หลอดเลือดของผมสีแดง อันนั้นแหละคือทำให้พลังโจมตีเราลดลง โอเค ซึ่งมันลดลงเยอะไหมผมไม่แน่ใจ ผมจำไม่ได้ ผมเคยกดดูแล้วล่ะ เดี๋ยวผมจะใส่รายละเอียด detail ข้างล่างอีกทีหนึ่งแล้วกันนะ อืม ซึ่งมันจะ โหลดวงกลมก่อนที่มันจะลดพลังโจมตีเรา อ่า แต่เป็นวงกลมใหญ่นะ ไม่ใช่วงกลมเล็กอันนี้ ส่วนวงกลมเล็กอันเนี้ย คือทุกครั้งมันจะปัด มันจะปัดหางทุกครั้งที่วงกลมเล็ก ซึ่งแรงนะ อ่า ในวงกลมเล็กยะ อ่า แล้วก็ทุกครั้งที่มันปัดหางซะส่วนใหญ่เนี่ย ถ้ามันไม่โหลด skill แบบนี้ มันก็จะจิกเรา ให้เรา ให้เราโดนงาบพะงาบพะงาบ อ่า อันนี้คือวงกลมใหญ่ที่ผมเรียก อ่า นี่อีกละ อ่า แต่มันจะ stack เราแค่สอง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่น่ากลัว นั่นก็คือไอ้ไข่ ไข่กิ้งก่าเห็นไหม ไข่กิ้งก่าเนี่ย ถ้าเรามาใน วีเนี่ย เราควรจะแบ่งทีมให้เพื่อนๆเนี่ย ไปตีไข่กิ้งก่า แล้วเราก็แทงไว้ พวกตัวแทงนะ อืม ไปตีไข่กิ้งก่า อ่า เมื่อกี้เนี่ยเห็นไหม skill จกมันที่มันง่าผม อืม แล้วก็ skill พิษอันนี้ อ่า เราก็แค่ dash นั่นเอง ส่วนใหญ่ที่ผมสังเกตนะ มันจะใช้ skill จกหลังจาก ทุกครั้งที่มันปัดหาง ก็คือวงเล็กนั่นเอง อ่า ส่วนใหญ่ดังนั้นพยายามระวังไว้ เพราะว่าการที่ skill จกของมันเนี่ย มันทำให้ถ้าสมมติลูกมันกำลังรุมเราอยู่แล้วมันจกเราเนี่ย ลูกมันจะตีฟรีเลย อืม อ่ะ เมื่อกี้นี้พูดค้างไว้นิดนึงตรงลูก ที่ว่าให้เพื่อนไปตีนั่นคือไม่ได้ไปตีลูกนะ คือตีไข่ก่อนที่ลูกมันจะเกิด เพราะถ้าเราตีไข่แตกได้ ลูกมันก็จะ อ่า ไม่เกิด ประมาณนี้ อ่า แต่ถ้าสมมุติมัน มันแตก มันนี่ไม่ทันแล้วก็ไม่เป็นไร อ่าแต่มันมีวิธีการแก้ไอ้ debuff ที่มันทำกับเราเห็นไหมว่าที่ผมบอกว่ามันคือลบพลังโจมตีใช่ไหมทำให้เราโจมตีมันน้อยลง อืมวิธีการแก้ก็คือเราจะต้องมาอยู่ที่พัดลมแต่อย่างไอ้ในคลิปเนี่ยคือมัน bug เมื่อกี้เนี่ยมัน bug คือมันไม่เกิด อ่ามันไม่มันเขาเรียกว่าอะไรดีมันไม่ยอมเปิดทำงานเนี่ยซึ่งเราจะวิ่งตรงพัดลมเนี่ยมันจะมีอยู่สี่ด้าน มันจะสลับกันเปิด อืมมันจะเป็นออร่าสีเขียวเลยเป็นพื้นวงเขียวๆให้เราไปยืนลบ buff ได้ทุกครั้งที่โดนโอเคนะ ดังนั้นไม่ต้องห่วงถ้าเราโดน เพราะมันบังคับโดนอยู่แล้วอืมเราก็แค่ไปลบทุกครั้งเท่านั้นเอง อืม อย่างที่บอกที่ก็คือการตีไข่ไอ้ตัวเมื่อกี้เนี้ย ถ้าสมมติเราเรา damage ไม่ไหวจริงๆ เพราะบางทีเนี่ย damage ไม่ไหวปุ๊บเนี่ยมันตีลูกไม่ทันอยู่แล้วยิ่งหลังๆเนี่ย ลูกมันขึ้นมาเยอะ แต่อย่างในคลิปเนี่ยผมไม่ได้ตีไข่เพราะว่าผมมาคนเดียวหนึ่งละสองคือค่อนข้างที่จะเคลียร์ลูกได้ในประประมาณหนึ่งอืม โอเค มาถึงบอสตัวต่อมา เป็นบอสแฝดนั่นเอง บอสแฝดเนี่ยต้องบอกว่า มันที่แรกผมเข้าใจว่าสีฟ้ามันเป็นตัวตีไกลเนาะแต่ดูไปดูมามันไม่ใช่ละ สีฟ้ากับสีแดงเนี่ยส่วนใหญ่มันจะโผล่มาคือสีฟ้าจะเป็นตัวตีไกลเป็น Force Master ก่อน แล้วก็สีแดงจะเป็นคล้ายๆกังฟูมาสเตอร์เป็นตัวตีไกล แต่ว่าให้เพื่อนๆสังเกตดีๆ มันจะโผล่มาอย่างนี้อ่ะเห็นไหมซ้ายบนมันบอกมันบอกว่าไอ้ซองลังเนี่ยเปลี่ยนกระบวนท่า นั่นหมายความว่าจาก Force Master มันจะเปลี่ยนเป็นกังฟูมาสเตอร์ทันทีเนี่ยสังเกตไหมตอนนี้มันเป็นกังฟูมาสเตอร์แล้วดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องดูก็คือ skill มันเนี่ยมันจะเปลี่ยน จากกังฟูจากตีใกล้ก็กลายเป็นตีไกลจากตีไกลกัง Force Master ก็จะกลายเป็นตีใกล้อะไรประมาณนี้ อืม mechanic ของสองตัวนี้ไม่มีอะไรเลย มีแค่ว่าเราจะต้องตีมันให้ตายพร้อมกัน แต่ถามว่าไม่ตายพร้อมกันนะได้ แต่อีกตัวหนึ่งเนี่ยเลือดมันจะเหลือหนึ่งมันจะไม่ยอมตายจนกว่าเพื่อนมันเนี่ยมันจะตาย มันถึงจะยอมตาย ดังนั้น trick มี สอง อย่างก็คือให้ผมแนะนำนะสำหรับผมตัวผมเองเนี่ยถ้ามาใน V เนี่ยผมจะให้แท้งเนี่ยแท้งอยู่ที่ตัวใดตัวหนึ่งแล้วอีก สาม คนไปลุมที่ตัวหนึ่งก่อน แล้วค่อยมาตีอีกตัวหนึ่ง มันจะง่ายมาก อ่าแต่ถ้าสำหรับตี้ที่ damage burst เยอะมากๆเลย damage ดี พี เอส ดี burst ดี เอามารวมกัน สอง ตัวแบบเนี้ย แล้วก็ตีไปพร้อมกันได้อืมแต่ที่ไม่แนะนำในบางตี้ให้แท้งไว้เพราะว่า skill เวลามันรัวๆพร้อมกันเนี่ยมันค่อนข้างที่จะหลบยาก นะบวกกับอ่ะอีก skill หนึ่งที่น่ากลัวที่ผมไม่ได้พูดถึงนั่นก็คือไอ้ skill ที่ผมติดเป็นรูปหัวกะโหลกหรือที่มันจะขึ้นเทคขึ้นมาว่าเป็นหิน skill เนี้ยมันจะ stack เราทั้งหมดสี่ stack ถ้าถึงสี่ stack เมื่อไหร่ปุ๊บเราจะนิ่งๆเลยใช้ skill ไม่ได้เดินไม่ได้ขยับไม่ได้อ่าซึ่งบางคนอาจจะคิดว่าเอ้ย bug หรือเปล่าความจริงมันไม่ได้ bug แต่มันเป็น skill ของบอสนะอ่าเห็นไหมไอหัวกะโหลกแดงๆที่ผมติดอยู่ใต้หลอดเลือดอ่ะอืมดังนั้นพยายามอย่าไปโดนมัน ซึ่งมันดู skill ค่อนข้างยากแหละว่าอันไหนเป็น skill ที่ทำให้เราเป็นหิน ดังนั้นระวังแล้วกันแค่ว่าไม่ต้องไปโดน skill มันมาก อืม มาถึงบอสตัวสุดท้าย บอสปู่เรานี่เอง บอสปู่เนี่ย มี skill ที่ต้องระวังเนี่ย จะถามว่าเยอะไหมไม่เยอะหรอก เพราะว่าที่เราโดนเนี่ยมันไม่ได้แรงขนาดนั้น แต่แค่ว่ามันโดนทีทีรัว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 เลย อืมดังนั้น trick ของผมก็คือการที่เราจะ มีสองอย่างไม่ยุ่งกับลูกมันเลย ก็คือเราพยายามหลบมันอย่าให้โดนลูกมันเนี่ยอันนี้ฮะมันจะเรียกร่างแยกมันออกมา อืมถ้าเราไปโดนลูกมันถามว่าเกิดอะไรขึ้น ลูกมันจะปั่นค้างอยู่แบบเนี้ย อ่า หรือมันอาจจะ ใช้ skill อื่นต่อหลังจากนั้นเลย ดังนั้นถ้า <laughs> ไอตัวเราแท้งเราไปโดนลูกเนี่ย ลูกมันก็จะอยู่กับเราอยู่กับบอสเนี่ยทำให้เนี่ย skill มันรัวๆแบบเนี้ยตลอด อ่า อ่า อย่างที่ผมบอกมีสองอย่าง อย่างแรกคือไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลย อย่างที่สองคือให้อีกคนนึงเนี่ยไปตีมันแล้วให้มันอยู่ในวงนอก อ่า แล้วเขาก็หลบอยู่วงนอกเท่านั้นเอง อืม ประมาณนี้ ส่วนเมื่อกี้นี้เห็น skill โหลดพื้นไหมครับ มันจะชาร์จ ชาร์จ ชาร์จ ให้เพื่อนสังเกตก็ได้ที่ว่าไอ้ที่พื้นสีเหลืองอ่ะ มันจะ มันจะวับ วับ วับ พอวับรอบที่สามเนี่ยให้ dash ได้เลย อ่า กับ skill พื้นม่วง เมื่อกี้เพื่อนๆก็เห็นพื้นม่วงใช่ไหม ก็คือให้ อ่า อย่างเนี้ย skill พื้นม่วงอันเนี้ย ให้เราสังเกตจากมือมัน เมื่อพอมาเอามือลงปุ๊บแล้วก็ dash อืม ถามว่า มันจะช่วย มัน มันหลบได้ไหม มันหลบได้ แต่ว่าไม่ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะโดนประมาณทิศหนึ่ง อ่า แต่ว่ามันก็ดีกว่าที่เราจะโดนทั้งหมดเลย เท่านั้นเอง ที่อื่นนอกนั้นไม่มีอะไรเลย เราก็พยายามเนี่ยเนี่ยเห็นไหมหนึ่ง สอง สาม แล้วก็ dash ชุบ แต่ว่าของผมนี่ใช้ skill มาตะ ก็เลยไม่เป็นไร อืม แต่ถ้ามาคนเดียวเนี่ย ลูกมันก็จะป่วนกับเราอยู่ประมาณเนี้ย อยู่ตลอด แถมมันกลัวในนะหากมันเหมือนจะไปแต่มันไม่ไป มันก็พุ่งกลับไปกลับมา อืม ส่วน skill อื่นไม่มีอะไรเลย หลบตามวงตามอะไรได้ปกติ นะ อ่า แล้วก็ช่วงหลอดสุดท้ายเนี่ย ไอ้ปู่เนี่ย มันจะค่อนข้างคลั่งหน่อย มันก็คือมันจะเป็นตัวหมุนเอง มันจะหมุน มันจะไม่อยู่ตรงกลาง แล้วมันจะไปนั่นไปนี่ เราก็ระวังแล้วกัน ใน V ที่เพิ่มมาก็คือช่วงไอ้ skill ม่วงครับ มือม่วงที่ผมบอกอยู่เนี่ย มันจะสะท้อน damage ด้วยนะ ประมาณหนึ่ง คาดว่าน่าจะประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อืม ดังนั้นก็ระวังดีๆแล้วกัน อืม อื่นไม่มีอะไรละ ก็จะประมาณนี้ครับ ยังไง ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ เดี๋ยวผมจะทำอีกคลิปหนึ่งที่ยังไม่ได้ทำค้างไว้หนึ่งดัน นั่นก็คือไอ้ดันมังกรขาวนะ อ่า สำหรับบางคนที่รู้อยู่แล้วก็ผ่านได้เลย ไม่มีปัญหา อ่า ส่วนเพื่อนๆบางคนเห็นผมใส่ชุดแปลกเนี่ย ไม่ใช่อะไร พอดีว่า <laughs> บอกน้องๆไว้ว่าถ้าได้ทรงผมมา ผมก็จะใส่ <laughs> ก็เลยต้องทำ แล้วก็หาชุดที่มันเข้ากันนะ มันออกจะน่ากลัวน่ากลัวนิดนึงนะ <laughs> อ่า อันนี้คือ stat ของผมนะครับ ที่ผมลงดันนะ มันจะประมาณนี้ อ่า ที่ค่อนข้างที่จะแทงง่ายด้วย เพราะว่าเป็นอาวุธล่าด้วยแนะนำสายแทงนะ สายอาวุธล่า ตีบวกเยอะๆ เข้าไว้ พยายามตีให้ได้มากที่สุดจะดีที่สุดครับ ยังไงฝากกดไลค์ติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันหน่อย เท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ